โอ้ย
ฮัลโหลที่รักทำไมรับสายช้าจังอะคะ
เออ <laughs> ว่าไงจ๊ะที่รักทำอะไรอยู่ <laughs> โทรมามีอะไรเปล่า
ที่รักทำอะไรอะคะกำลังจะอาบน้ำเหรอ
ใช่กำลังจะอาบน้ำจ้าที่รักโทรมามีอะไรหรือเปล่าหืม
แหมพี่ยศน่ะเขาว่าจะขอเงินไปทำเล็บสักหน่อยสัก2,000นะคะ
ทำเล็บอะไรวาง2,000
โหพี่แค่2,000เองจะให้ไม่ให้อะคะ
ก็ให้ได้ แต่ว่า ที่รักไม่มีอะไรมาแลกหน่อยหรอ
ที่รักอยากได้อะไรอะคะ
แบบคอเสียวอะได้ไหมคอเสียว
คอเสียวเหรอ ก็ได้แหละ แต่พี่โอนตังค์ให้เขาก่อนได้ปะ
อ่า เอาแป๊บหนึ่ง อ่ะ
เอ้ยขอบคุณนะคะพี่ยศ
จ้าว่า เชย แม่งอารมณ์ค้างชิบหาย คราวหลังกูไม่โอนเงินให้ก่อนแล้ว แม่ง เชี่ย
ไงมึง จีจี้เปิดนมแลกเงินอยู่แล้วเด็
มึงนี่ก็รู้ดีเนาะ
สัตว์ อยู่กับมึงมาขนาดเนี้ย รู้สันดานมึงครับ
แล้วพี่จีจี้ไม่มาหาพี่มั้งเหรอ
ช่างแม่งเหอะอย่าให้กูรู้ก็พอว่ายุ่งกับไอ้โน่อะ ไม่งั้นนะกูทืบพวกแม่งแน่
เฮ้ย ใจเย็น
แม่งเอ้ยอารมณ์กูค้างเลยไอ้สัตว์
เฮ้ย งั้น เอางี้ปะล่ะ นี่
อุ้ย เชี่ย เด็ดสัตว์
ไหนอะพี่ เฮ้ย หลวงตานะหลวงตา มีแต่ผมเนี่ยต้องทนฟังแกอยู่ตลอด ไม่งั้นเดี๋ยวแกไม่ให้ข้าวกิน
ก็ดีแล้วว่ามึงอ่ะ จะได้เป็นผู้เป็นคนเหมือนคนอื่นเขาหน่อย
เฮ้ย แต่ว่าถ้าพี่ยศบวชเนี่ย ผมว่าดีเลยนะ
ไอ้อาร์มหุบปากไปเลยเดี๋ยวมึงก็ได้แดกตีนให้แดกเหล้าหรอยสัตว์
เออ พูดเหี้ยอะไรไม่เข้าหูมึงอะ
เกิดมาทั้งทีมึงเอาปากมามึงช่วยหัดเอาสมองมาด้วยนะ
โอ้โห
แต่จะว่าไป แล้วคนอย่างมึงอะ เคยคิดจะบวชบ้างปะวะ
เอาไอ้สัตว์ นี่มึงถามมึงหลอกด่ากูเนี่ย
กูแค่อยากรู้ป่ะ
เออ กูก็อยาก ผมก็อยาก
เออไอ้อาร์มมันเปิดมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
คนอย่างกูอะเหรอ ถ้าคิดจะบวช ก็ตอนนี้เพื่อนที่เหี้ยมึงตายหาแหละ
ว่าจะไม่พูดแล้วเชียว ถ้ารอให้เพื่อนเหี้ยของมึงตายนะไอ้ยศมึงไม่ต้องบวชหรอก
ทำไมอะแม่ แม่จะบอกว่าตายยากใช่ป่ะ
ก็คงงั้นแหละ กูก็คงต้องหาข้าวหาปลาหาที่ซุกหัวนอนให้มันไปตลอดชีวิต เผลอๆกูตายก่อนมึงจะได้บวชหน้าไฟให้กูแทน
แม่ เลิกพูดไร้สาระได้แล้ว
ไร้สาระตรงไหน มึงลองบอกกูสิอาทิตย์หนึ่งมึงทำงานกี่วันมึงแดกเหล้าอยู่ได้กี่วันกูใช่ไหมที่ต้องทำงานหาเงินงกงกเลี้ยงมึงเลี้ยงเพื่อนมึง แต่แค่กูจะให้มึงบวชแค่นี้มึงทำให้กูไม่ได้เหรอ
นี่ทีแรกก็ไม่เชื่อนะ ตอนเนี้ย รู้แล้วว่าทำไมพ่อหนีไป
ทำไม
ก็เพราะแม่เป็นแบบนี้ไง
มึงจะบอกว่ามึงรู้แล้วว่าพ่อมึงหนีไปเพราะอะไร แล้วมึงล่ะ ทำตัวต่างกับพ่อมึงตรงไหนทำตัวเหี้ยๆทำสันดานแบบเนี้ย
อย่าพูดถึงพ่อแบบนี้นะ
ทำไม
แล้วแม่คิดว่าตัวเองดีกว่าพ่อตรงไหนเดี๋ยวตอบมาดิ
ยศแม่มึงนุ้ย
ไป แม่แล้วไงวะ สุดท้ายทำตัวเหี้ยไม่ได้กับกูอ่ะผมว่าแต่เล่นไพ่ ทำทวงบุญคุณหาข้าวหาน้ำ จริงๆกูพวกมึงอ่ะแดกข้าวพาเยอะกว่าแดกข้าวแม่งอีก
ยศ อามมึงพาแม่เข้าบ้านไปก่อนดิ
ไม่ต้องมายุ่งกับกู เชิญพวกมึงอยู่กันไปเลย กูจะไปเล่นไพ่
เห็นไหมล่ะสุดท้ายแม่งออกไปเล่นไพ่ กูนึกว่าอยากอยู่กับลูก แม่งเอ้ย
โอเคปะเนี่ย ชนหน่อยอะ ทะเลาะทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที
นั่นดิ ครั้งนี้ดูหนักเป็นพิเศษด้วย
เออ
ไงจ๊ะทุกคน วันนี้ก็ถึงเช้ากันอีกตามเคยอะสิ
มีอะไรกินบ้างอ่ะพี่จี้
เออซื้ออะไรมากินบ้างปะ
หนูหิวก็สั่งแอปเซเว่นเอาเนาะฉันถือของมาเยอะขนาดนี้ เธอจะให้ฉันซื้ออะไรเข้ามาอีกละจ๊ะ เออ นี่เล็บใหม่ฉัน สวยไหมจ๊ะ ที่รักดูสิ สวยไหมที่รัก เมื่อกี้พออีกาวมันเห็นนะ มันแทบกรี๊ดเลยแหละ ก็อย่างว่าเนาะผัวมันคงไม่มีปัญญาหาเงินให้อีกาวไปทำเล็บได้เหมือนพี่ยศของจี้หรอกเนาะ ทะเลาะกับแม่อีกแล้วอะดิ พี่ยศแม่พี่ก็บ่นแบบนี้ทุกวันน่ะ พี่จะเก็บมาใส่ใจทำไม มองหน้าเขาหน่อยสิ เนี่ย เงินที่พี่ให้มา เขาก็เอาไปทำหน้าทำผม เขาสวยไหมอะตอบหน่อยสิคะ
อืม
วันนี้ไปช้อปปิ้งมาทั้งวันก็เหนื่อย รู้สึกเหนียวตัวครั่นเนื้อครั่นตัวยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เขาอยากอาบน้ำแล้วว่า
ไปคนเดียวได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อ่ะ เขากลัวผีหลอก พี่ยศไปอาบเป็นเพื่อนจี้ได้ไหมอะคะ จี้ไม่อยากอาบน้ำคนเดียวอ่ะ
ไปดีครับ
อาบน้ำกัน
ไปอาบน้ำกันไปอาบน้ำกัน ได้ดิครับ จะอ้วก
เล็บเขาสวยไหมอ่ะ
สวยมาก อาม ว่าคืนนี้เรานอนกันตรงนี้แหละ กูดูจากทรงแล้ว ถ้าจะยาวอ่ะ
ไม่ดีกว่าพี่ ผมขอกลับไปนอนที่วัดดีกว่า
เอาไอ้ห่านี่ ทิ้งกูอีกแล้วนะ
ถ้าผมทิ้งพี่ผมก็ไม่เหลือเพื่อนแล้วเนี่ย
ก็เพื่อนมึงก็หลวงตาไง
เดี๋ยว โอ้ยผมไปดีกว่า เจอกันพี่
ทิ้งกูตลอดมึงนี่นะ
ผมแค่เลือกทางออกที่ดีที่สุด
ไอ้อามเดี๋ยวกูกลับด้วย เดี๋ยวไปส่ง
อย่าลีลาแล้วกันพี่ ไม่งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนละ
จะไปอาบน้ำได้ดิครับ
เฮ้ย อียิ้มอยู่ไหม
ไม่อยู่
แล้วมันไปไหน
กูจะไปรู้เหรอไม่ได้ลามโซ่ไว้นี่
ปากดีนะมึงอะ ปากหน้าโดนส้นตีนนะ
แล้วมึงเป็นใครถึงถามหาแม่กูเนี่ย
อ๋อ นี่มึงเป็นลูกมันเหรอ ฝากบอกแม่มึงด้วยนะ ให้ใช้หนี้นายกูด้วย
โถ่กูนึกว่าเรื่องอะไร แล้วแม่กูติดหนี้มึงเท่าไหร่อ่ะ
ฟังกูนะ 200,000 เว้ย
บ้าเปล่า200,000เลยเหรอวะ คิดดอกโหดไปปะเนี่ย
200,000นี่มันแค่เงินต้นเว้ย นายกูอะใจดี ให้แม่มึงใช้แค่เงินต้น แต่ต้องคืนเลย ถ้าแม่งไม่คืนอ่ะ อู่เนี้ย พัง
เฮ้ยมึงอย่ายุ่งกับที่นี่นะเว้ยตรงนี้มันอู่พ่อกูไม่เกี่ยวอะไรด้วย ขืนมึงยุ่งกับอู่พ่อกูมึงเจอกูแน่
เจออะไรวะ
เฮ้ย
โอ้ยดีปากดีปากดี ไอ้หนุ่ม ปากดีนะเมื่อกี้ ปากดีนะ บอกแม่มึงด้วย ใช้หนี้นายกูซะ เข้าใจป่ะ
เฮ้ย ทำเหี้ยอะไรเพื่อนกูวะ ยศ ยศ เหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะมึง เฮ้ยค่อยๆค่อยๆลุก ไหวปะ จีจี้ จีจี้เว้ยมาช่วยหน่อย
ช่างแม่งเหอะ แม่งออกไปแล้วตั้งแต่เช้าแล้วไอ้นั่น
โถ่ย ไป เดี๋ยวมึงไปนั่งรองั้นก่อน กูทำแผลให้ ค่อยๆนะมึง ไหวปะ เดินได้ปะเนี่ย ค่อยๆค่อยๆ เหี้ยใครวะ